แก้งานนะเพื่อนนี่ก็ ซอยท่อบางๆนะ เรียบร้อยแล้ว ก็จะทากาวด้วยครับ
ก็ไปเอางัวนะ
ครับ บ่อนี้เป็นบ่อแก้งานนะเพื่อนนะ
ตะเวนมาอีกเลย
พอเรา มัน
ฮะ
ใส่กันพังไม่ถึงโคนนะครับ12
งัวออกลูก
เมตรแต่ยังไม่ถึงขาดอีกประมาณ
ออกแล้ววะ
เมตรหนึ่งนะครับเลยใส่ท่อหน้าสี่
กินหมดงัว
แล้วก็ปาดเป็นรูนะเพื่อนนะแล้วก็ใส่ลงไป
หมดแล้ววะปะนี่
มีแต่ขี้โคลนนะบ่อนี้นี่ครับเป็นขี้โคลนเลย
บ่ทันได้ออกวะ
ครับ แก้งานครับเพื่อนๆแล้วก็
บ่ออกง่ายดอกวะ
เอาหินนะครับหินเล็กๆนี้ครับหยดเข้าไปข้างใน ตัวนี้เราจะซอยนะซอยเป็น
เดี๋ยวเราก็มาเสื้อสิ เราก็มาอีกแกตะเบิ่งละ
ให้น้ำมันเข้าได้นะเพื่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ดูได้บ่โดนดอก
ขี้โคลนลงนะบ่อ
กินหลายปีใหม่กินหลาย
แก้งานนะนี่ ซอยท่อนะครับซอยท่อแล้วก็เป่าน้ำที่โคลนอีกรอบนะครับ มีของแก้เยอะเลยครับเพื่อนๆครับ นี่นะ เป่าจนน้ำใสเลย ครึ่งชั่วโมงนะครับอย่างน้อยนะ เป่าจนน้ำที่โคลนหมดนะครับ